แอฟโดนจับผิดควงหนุ่มดูฝนดาวตก หลังน้องสาวนนกุลโพสต์ภาพนี้ ถูกจับตามองความสัมพันธ์และสถานะอยู่ตลอดว่า ตกลงเป็นอะไรกัน คบหากันแบบไหนสำหรับคู่ของแอฟทักษอร และหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์กระทั่งสาวแอฟได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ไม่มีเวลาจะสรุปสถานะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ไม่มีเวลา แต่มันไม่มีกระจิตกระใจ เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลานี้ ไม่ใช่จังหวะนี้ในการที่จะมาสรุป แต่ถามว่ารู้ไหม รู้และรู้สึกที่นนท์และครอบครัวเขาทำให้ ล่าสุดก็มีความคืบหน้าและอัปเดตความสัมพันธ์ของคู่นี้ผ่านโพสต์ว่า ก็เมื่อวานมีฝนดาวตก แล้วก็มีชาวเน็ตตาดี เห็นน้องสาวของนนกุล โพสต์ภาพวิวบรรยากาศที่คล้ายกับวิวคอนโดแม่แอฟ หิว เห็นแบบนี้แฟนคลับก็ใจฟู หรือว่าเขาไปดูดาวฝนตกด้วยกันทั้งครอบครัวเลยนะ อย่างครั้งก่อนมีคนบอกว่าเห็นแอฟไปทานข้าวกับนนกุลที่ทองหล่อ แอฟก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าแต่ชาวเน็ตก็เก่งนะ จำได้แม้กระทั่งวิวบรรยากาศคอนโดเขา